ฮัลโหล กำลังเดินไปออฟฟิศ จริงๆ อาทิตย์เนี้ยว่าจะอัพวิดีโอ ที่เกี่ยวกับพายุหิมะที่มันเพิ่งผ่านไปเนาะ เอ่อ แต่ว่าอัพไม่ได้มันมีคลิปหนึ่งที่แบบว่า เอาลงวิดีโอไม่ได้อะมันตัดไม่ได้อะ มันตัดไม่ได้ เดี๋ยวจะลองเอ่อใช้มือถือตัด เพราะว่าพอพอดูในมือถือแล้วมัน มันมันโอเคอะมันโอเค ซึ่งตอนนี้หิมะก็ตกอยู่เด้อ วันนี้อากาศดีหน่อย อ่า แค่ลบเก้า เมื่อสองสามวันที่ผ่านมาลบสามสิบตลอดเลย ซึ่งอยากจะให้แบบ อยากจะให้ทุกคนเห็นมากเลยอะว่าหิมะอะตอนเวลามันตกเอื่อยๆเฉยๆเนี่ย มันสวยมากเลยนะเว้ย แต่ในกล้องมันมองจะไม่ค่อยเห็น ซึ่งหิมะณตอนนี้เนี่ย เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะกองประมาณเข่าเข่าเราอะ ก็จะเป็นประมาณเนี้ย เดี๋ยวให้ดู ก็จะมี ตรงนี้ ซึ่งตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ยที่ขาวๆเห็นๆเนี่ยมันเป็น อารมณ์แบบลานจอดรถอะเขาก็ไม่ได้มาเกตหิมะออกหรอกนะ อะไรแบบเนี้ย ซึ่ง มันสวย หิมะมันสวย <laughs> อืม เดี๋ยวจะ ตัดแล้วก็ลงให้ดู ซึ่งเรารู้แหละว่ามันช้าไป เพราะว่าพายุหิมะมันผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้ง เนาะก็เดี๋ยวให้ดู เอ่อให้ในในคลิปที่จะให้ดูคือมันมันมีความ โอเคพระ no พายุหิมะมันมาประมาณวันที่สิบเจ็ดใช่ป่ะ แล้วเราอะออกมาข้างนอกคืนวันที่สิบแปด เอ่อแล้วเขาก็ยังไม่ได้มาเกตหิมะใดๆ ทุกคนก็จะเห็นความทุลักทุเลในการปีนแบบ ทุเรศจะเรียกว่าภูเขานะเอ่อภูเขาภูเขาหิมะอะเพราะว่าจะต้องปีนขึ้นแล้วก็ปีนลงเพื่อที่จะไป เอ่อรอรถเมล์อะคือคือข้ามมันอะก็มีความทุลักทุเลนิดหน่อยเอ่อเพราะว่ากองนั้นน่ะ ในกล้องอะมันจะดูไม่ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าความสูงอะมันสูงประมาณเนี้ยทุเรียนอะ เพราะฉะนั้นเราต้องปีนขึ้นอีฟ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 แล้วก็ ลงเวลารถเมล์อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เนาะให้เห็นบรรยากาศสวย หมายถึงกูอะไม่ใช่หิมะ <laughs> หน้าด้านเนาะ <laughs> คนเรามันก็ต้องมีชมตัวเองบ้าง เวลาแบบว่า down เดลอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องแบบมี self motivate ไง self motivate นั่นน่ะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้ โอ้ มันตกเยอะขึ้นแล้วมันสวยอะ มันสวยอะ มันสวยอะ อืม เนี่ย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแล้วกัน เรื่อยๆเปื่อยๆต้นอะไรไม่รู้ว่าแดงๆจำไม่ได้แล้วอะ เออไอ้ขาวๆนั่นไม่ใช่หิมะนะ คือพลาสติก ถุงพลาสติก ให้ดูอันนี้ดีกว่า ในกล้องมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นอะแต่ว่าเห็นยิบๆใช่ไหม ใช่ไหม เห็นยิบๆใช่ไหม เอ่อ ทางม้าลายที่นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีสัญญาณไฟเด้อ อ่า แล้วก็ทุกคนก็จะต้องหยุดเด้อ หยุด ไม่ใช่ว่ารันผ่านไป มึง มึงโดนชิบหายไว้บ่วงเลยนะ ถ้ามึงรันผ่านไปแบบนั้นนั่นน่ะ เออ แต่เราก็จะเป็น jaywalk อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า jaywalk คนที่เห็นสัญญาณไฟว่าห้ามเดินแล้วยังจะเสือกเดินอ่ะ เขาเรียกว่า jaywalk เด้อ พวก อ่า ทำผิดกฎจราจรอ่ะ คนเนาะ ทำผิดกฎคนทางเท้าอ่ะ คนเดินเท้าอ่ะ <laughs> คนเดินถนน พลพล พลกองเสงไปอีก รู้จักกันปะ เด็กสมัยนี้ก็อาจจะแบบเจ๊อย่ามาก้าวสูงแถวนี้ อย่า อย่ามา โอเค เราถึงออฟฟิศเราแล้วแหละ เอ่อ แล้วเดี๋ยวเราจะตัดวิดีโอแล้วลงนะ แล้วก็ปิดวิดีโอแค่นี้แหละ โอ้ดูจมูกสิ ปิดวิดีโอแค่นี้แหละ ความทุลักทุเล ป้ายรถเมล์ ดูซิว่ารถเมล์มาจะขึ้นยังไง นี่ <laughs> เขาน้ำแข็ง ไปอีก ว้าว โอ้ shit นั่ง Uber ก็ได้ไหม กูจะไปยังไงเนี่ย
You made it. That was pretty good.
Thank you.
<laughs>
<laughs>
Next stop, Victoria Park Avenue.
Wow. Big one. เดชะบุญที่ไซวอล์กยังเดินได้ กองเนี้ย เท่ากับราวนมเราเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วก็หิมะที่อยู่ข้างๆเนี่ยก็ราวๆเอวอะ ประมาณสักร้อยเซนได้ ก็เดินด้วยความยากลำบากนิดนึง แล้วหิมะก็ตกอยู่ตอนเนี้ยนิดๆ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมในกล้อง ดูตรงไฟเอาแล้วกันนะ แต่ก็ ถ้าไม่เอามือออกมา ก็ไม่เท่าไหร่อ่ะ ถ้าเอามือล้วงในกระเป๋าตลอดเวลาไม่ได้ถือกล้องอ่ะ ก็โอเค ก็เดินได้ สักไม่เกินห้านาที เพราะว่านิ้วเท้าชาไปหมดแล้ว มันไม่ชาหรอก มันปวด มันเจ็บ มันเลยคำว่าชาไปแล้ว ก็ท่วมรถนิดหน่อย like this.